เดินทางมาเหนื่อยไหมคะคุณโรม เจี๊ยบไปเอาน้ำเย็นมาแก้วนึง
ได้ค่ะ
หิวไหมคะทิพย์จะได้ไปเตรียมอาหารให้
ไม่เป็นไรครับผมยังไม่หิว เทียนเป็นไงบ้างครับ ดื้อหรือเปล่า ตั้งใจเรียนมารยาทที่คุณทิพย์สอนไหม
อย่าให้เล่าเลยค่ะเดี๋ยวจะหาว่าทิพย์ฟ้อง
เทียนทำอะไร
ก็ตั้งแต่คุณรักกลับมาก็คลุกกันอยู่ทั้งวันสองคนค่ะ จะให้สอนให้ฝึกอะไรก็เลี่ยงตลอด นี่ก็หายไปไหนกันตั้งแต่เช้าก็ไม่ทราบค่ะ อ่ะนั่นไงคะ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยอ่ะ
นี่เกิดอะไรขึ้น ไปโดนอะไรกันมา
มอไซค์ล้มครับพี่โรม ผมผิดเองครับ ผมให้เทียนพาไปเที่ยว
ตายแล้วคุณรักขายังไม่หายดีเลยนะคะ
เทียนเป็นคนขี่เองค่ะ ครูพี่รักไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะเป็นความผิดของเทียนเอง
ก็ผิดด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ ไอ้รัก ฉันให้แกมาพักฟื้น ให้คุณทิพย์ช่วยดูแล แต่แกกลับออกไปเที่ยวเล่น เธอก็เหมือนกัน ฉันอุตส่าห์ให้คุณทิพย์ช่วยสอนกิริยามารยาทให้เป็นกุลสตรี แต่กลับไปแว้นจนรถคว่ำนี่ดีนะที่เป็นแค่นี้ ถ้าหัวฟาดพื้นตายหรือพิการขึ้นมาทำยังไงอ่ะ
อันนี้เทียนเจ็บแค่นิดหน่อยเองค่ะในหัว เมื่อก่อนเคยขี่มอเตอร์ไซค์กลิ้งลงเขามาแล้วเจ็บกว่านี้เยอะค่ะ
อย่ามาเถียง
เทียนขอโทษค่ะ งั้นเทียนขอตัวไปทำแผลก่อนนะคะ
ไม่ต้องช่วยครับคุณทิพย์ ปล่อยให้เดินไปเองจะได้เข็ด
จะโกรธอะไรนักหนาพี่โรมไปว่าอะไรเทียนขนาดนั้นน่ะ มันก็แค่อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ
แกไม่รู้หรอก ชีวิตเทียนสำคัญแค่ไหน
ผมไม่เข้าใจที่พี่โรมบอกว่าชีวิตเทียนมันสำคัญแค่ไหน พี่หมายความว่าไงครับ
สักวันแกจะรู้เอง
พูดลับลมคมในผมก็ยิ่งอยากรู้สิครับ หรือว่า พี่โรมคิดอะไรกับเทียนกันแน่
พูดบ้าอะไรเนี่ย เรื่องผู้หญิงไม่เคยอยู่ในหัวฉัน ถ้าแกพูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีกทีหนึ่งฉันจะอัดแกให้เด้งอีกข้างหนึ่ง เอาไหม
ไม่เอาพี่ยอมแล้วไม่พูดแล้ว โอ้ ดุจริง
แล้วนายรักกับเทียนไม่มากินด้วยกันเหรอ
ของคุณลักทิพย์เตรียมไปให้ที่ห้องแล้วค่ะ ส่วนเทียนเคาะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ สงสัยจะประชดที่โดนคุณโรมดุ ลักษณะนิสัยแบบนี้ก็ สอนกันลำบากนะคะ
แต่เจี๊ยบว่าคุณเทียนเขาน่าจะลงมาไม่ไหวนะคะ เพราะว่าขาเดี้ยงซะขนาดนั้นนะคะ